สวัสดีค่ะ วันนี้หมอเฟิร์นจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนพลาดในการไปฉีดฟิลเลอร์นะคะ จะมีอะไรบ้างลองมาฟังกันค่ะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยหมอเฟิร์นก็ได้รวบรวมมาจากประสบการณ์ของหมอเฟิร์นเอง และลูกค้าหลายๆคนที่มาให้แก้ค่ะ บางคนนะคะเห็นเพื่อนทำแล้วโอเคสวยก็เลยไปทำบ้าง แต่ทำไมตอนที่ฉันทำมันไม่ดีเหมือนตอนที่เพื่อนทำหรือบางคนเนี่ยอยู่ในระหว่างหาข้อมูลแบบเอ้ยเห็นคนนั้นฉีดมาแล้วเป็นก้อนฉันจะไปฉีดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Wow.
ซึ่งวันนี้เนี่ยหมอเฟิร์นก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่ามันพลาดที่ตรงไหน มันไม่ควรเป็นเรื่องของการวัดดวงว่าเราทำออกมาแล้วอาจจะสวยอาจจะไม่สวยไม่ใช่หมอเฟิร์นว่าสิ่งเนี้ยมันต้องเป๊ะเพราะอะไรคะเพราะว่าฟิลเลอร์มันคือสิ่งที่ฉีดเข้าร่างกายเรา มันเหมือนยาตัวหนึ่งเลย ดังนั้นเนี่ยเราต้องเยอะนิดนึงนะคะ ในการที่จะตัดสินใจฉีดฟิลเลอร์เนี่ยค่ะ ข้อแรกนะคะ สิ่งที่หลายคนพลาดนะคะ คืออยากทำฟิลเลอร์แหละ แต่ว่าไม่ได้หาข้อมูลไปก่อน หรือหาข้อมูลที่น้อยนิด พอไปถึงคลินิกแล้วไงคะอ่ะเซลล์ว่าอย่างนั้น หมอว่าอย่างนี้ โอเค ตามนั้นเลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าคุณมีข้อมูลในมือที่ไม่เพียงพอเนี่ย มันอาจจะส่งผลการตัดสินใจของคุณที่อาจจะรัดกุมไม่เพียงพอ เช่นอาจจะต้องทำบางอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องทำเสียเงินมากเกินจำเป็นนะคะ หรือบางทีเนี่ยเรากังวลจุดเนี้ยแต่ฟิลเลอร์มันไม่ได้ตอบโจทย์ ซึ่งดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะหาข้อมูลก่อนที่จะไปทำฟิลเลอร์นะคะ เช่นเราฉีดตรงเนี้ยมันจะตอบโจทย์เราไหม หรือฟิลเลอร์รุ่นที่เราสนใจเนี่ยมันดีหรือเปล่า หรือว่าจุดที่เราจะฉีดมันต้องใช้ฟิลเลอร์รุ่นไหนยี่ห้อไหนดีค่ะ ข้อที่สองนะคะ หลายคนเนี่ยไม่เช็คของก่อนฉีด อันเนี้ยหมอเฟิร์นซีเรียสมากเลยนะคะว่าฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าหน้าเนี่ยมันต้องเป็นของแท้ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเห็นภาพที่ว่ากล่องฟิลเลอร์ถูกมาวางโดยที่ยังไม่แกะ และเราก็ต้องสามารถเช็คของได้สามร้อยหกสิบองศา เราต้องเห็นฉลากและตรงที่แสดงอย.ไทยว่าเนี่ยคืออย.ไทยนะไม่ใช่ของหิ้วนะคะ แล้วถ้ามี คิว อาร์ code คุณต้องสามารถสแกนพิสูจน์ได้ว่าตรงนี้มันเป็นยาแท้ และกล่องจะต้องถูกแกะต่อหน้าเท่านั้นนะคะ มันก็สามารถสกรีนได้คร่าวๆแหละว่ายาที่ฉีดเข้าไปเป็นยาแท้ เพราะว่าถ้ามันเป็นยาปลอมขึ้นมางานเข้านะคะ ฉีดสลายอาจจะไม่สลายต้องศัลยกรรมหรือขูดออกเท่านั้นนะคะ ถ้าไปที่ไหนแล้วเขาไม่เห็นของ หรือเขาบอกว่าแกะให้ดูไม่ได้ อย่าฉีดค่ะ อันตรายนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ ฉีดฟิลเลอร์ที่ไหนก็เหมือนกันแหละ มันเป็นยาตัวเดียวกัน อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นความคิดที่ผิดมากเลยนะคะ จริงๆแล้วหมอเฟิร์นมองว่าการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ มันก็เหมือนกับ artist ในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งพูดเห็นภาพนะ เสื้อหรือชุดชุดหนึ่งเนี่ยมันจะออกมาสวย มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ แล้วก็การตัดเย็บ ดีไซน์ก็คือการที่หมอดีไซน์ว่ามันจะออกมา shape แบบไหน การตัดเย็บก็เหมือนกับงานฝีมือของหมออะค่ะ ว่าเนี้ยบแค่ไหน ดังนั้นเนี่ยต่อให้ฝีมือเนี้ยบแต่ถ้าดีไซน์มันไม่ได้อะมันก็คืองานออกมาอาจจะไม่ตรงสเปคเท่าไหร่ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราไปหาดูเลยค่ะว่างานของคุณหมอที่เราจะไปฉีดเนี่ยว่าเป็นสไตล์เราหรือเปล่าหมอเฟิร์นบอกได้เลยว่าจริงๆหมอแต่ละคนเนี่ยก็จะมี signature หรือมีลายเซ็นที่เป็น base เป็นของตัวเอง อาจจะมีการปรับเปลี่ยนทรงปรับเปลี่ยนสไตล์บ้าง แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมี พื้นฐานที่มันเป็นสไตล์ของแต่ละคนนะคะดังนั้นเลือกเลยว่าคุณชอบสไตล์ของหมอคนไหนและอีกอย่างหนึ่งนะคะการเลือกคลินิกมันไม่ได้สำคัญเท่ากับการเลือกหมอค่ะคุณรู้ได้ไงว่าคุณเข้าไปฉีดเนี่ยคุณจะฉีดกับใครแล้วหมอคนนั้นสไตล์การฉีดเป็นยังไงงานดีไหมอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ศึกษาหมอที่เรากำลังจะไปรับบริการด้วยเยอะๆเลยนะคะและข้อสุดท้ายนะคะบางคนพิจารณาจากราคาค่ะหมอเฟิร์นอยากจะบอกว่าจุดเนี้ยค่ะมันคือหัตถการที่ทำกับร่างกายและฟิลเลอร์ก็อยู่ในร่างกายเราเป็นปีสองปีค่ะถ้ามันต่างกันแค่หลักร้อยเนี่ยเลือกที่เราชอบเลือกที่ที่ดีไปเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามันต่างกันอย่างมีนัยสำคัญอะต่างกันพันสองพันเนี่ยอันนี้เราจะต้องไปดูอีกทีนะว่าไอ้ที่ถูกเนี่ยมันถูกผิดปกติหรือคนที่ขายแพงมันแพงเกินไปแต่ถ้าเหยียบกันแค่หลักร้อยไม่เกิน หนึ่งพันน่ะเลือกที่ที่ดีไปเลยที่ที่เรามั่นใจว่าเราจะได้ของแท้ที่ที่เรามั่นใจว่าเราได้ฉีดกับคุณหมอที่มีประสบการณ์ที่จะสร้างสรรค์งานอาร์ตบนหน้าเราได้ออกมาดีค่ะสำหรับใครที่กำลังศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับฟิลเลอร์อยู่นะคะหมอเฟิร์นก็ได้มีการทำเนื้อหามาตลอดนะคะที่อยู่ในเพจ Ferin Clinic ก็สามารถไปหาดูคลิปเก่าๆได้นะคะหรือใครที่กำลังแบบอยากฉีดฟิลเลอร์แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีอยากให้คุณหมอช่วยประเมินใบหน้าก็สามารถปรึกษาหมอเฟิร์นได้ทาง inbox คลินิกหรือเอาหน้าจริงมาดูที่คลินิกเลยก็ได้ค่ะที่ Ferin Clinic อุดรธานีค่ะ